สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ประเทศไทยพบจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย รวมยอดสะสม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย รวมเสียชีวิตแล้ว สิบ ราย สำหรับผู้เสียชีวิตรายใหม่นั้นเป็นชายไทย มีโรคประจำตัวคือเบาหวานร่วมด้วย ขณะที่รัฐบาลและหลากหลายภาคส่วนต่างก็ยังหามาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเข้มงวด อย่างเช่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เริ่มนำอุโมงค์ฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า แบบอัตโนมัติมาใช้เป็นวันแรกเพื่อดูแลข้าราชการในสังกัดและประชาชนที่มาติดต่อราชการ โดยพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวภายหลังการทดลองใช้อุโมงค์ฆ่าเชื้อว่าตนเองได้ตรวจวัดอุณหภูมิซึ่งอยู่ในระดับ สามสิบหกจุดห้า องศาเซลเซียสและกล่าวถึงการนำอุโมงค์ฆ่าเชื้อมาติดตั้งเพื่อที่จะดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาและประชาชนที่เดินทางมาติดต่อราชการให้มีความปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนการใช้เครื่องวัดอุณหภูมิทั่วไปยังคงมีใช้ในจุดอื่นๆที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ติดตั้งไว้
ก็เพื่อความปลอดภัยของผู้ใต้บัญชานะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเดินทางมาจากไหนบ้าง ครับ ก็ต้องมา เอ่อตรวจตรวจที่นี่ก่อน ครับ ครับ
ทางด้านพลตำรวจโทดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวเพิ่มเติมถึงลักษณะการทำงานของอุโมงค์ฆ่าเชื้อว่าเป็นระบบเซ็นเซอร์ใบหน้าทุกคนที่เดินเข้าภายในอุโมงค์ระบบจะพ่นละอองน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นจำนวนมากซึ่งก็อยู่ระหว่างการทดลองประสิทธิภาพหลังจากนี้จะนำไปหารือที่ประชุมถึงผลการทำงานหากมีประสิทธิภาพดีเป็นที่ยอมรับก็จะนำมาใช้ต่อจนกว่าสถานการณ์การระบาดจะคลี่คลายไป และนอกจากนี้ตามจุดคัดกรองการควบคุมการแพร่ระบาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครก็ยังคงดำเนินอยู่ล่าสุดพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด่านตรวจควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ถนนพระรามสองตรงจุดนี้จะทำการคัดกรองรถที่ผ่านไปมาอย่างละเอียดเพื่อวัดอุณหภูมิไข้ทั้งรถจักรยานยนต์และรถโดยสารสาธารณะเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ท่านนำเชื้อนะครับจากต่างจังหวัดนะครับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน